ทุกคนมารู้ว่าชอบอ่าน NC กัน เรื่องนี้รับรองไม่ผิดหวัง NC แซ่บมากแซ่บไฟลุก เรื่องอย่าขัดใจกรกัณฐ์ เรื่องเนี้ยจะเป็นแนวเคะควีนเมะลูกหมานะ ก็คือไม่มีใครยอมใคร แต่เล่าย่อๆให้ฟังก็คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องราวของกรกัณฐ์ผู้บริหารหนุ่มสุดหล่อ แต่มีนิสัยดุร้ายก็คือทำอะไรไม่ไหวหน้าใครไม่สนหัวใครทั้งนั้น การคนทรยศด้วยการเอาหัวฟาดโต๊ะกระจกจ้า โหดมากพ่อ ส่วนพระเอกของเราก็คือชนินเลขาหนุ่มคนใหม่ของคุณกัน ก็คือต้องเข้ามาคอยทำหน้าที่เก็บกวาดปัญหาที่คุณกันก่อ แต่ ที่คุณกันนางมีนิสัยดุร้ายเนี่ยก็คือมันมีสาเหตุ มันมาจากการที่คุณกันเนี่ยมีปมในชีวิตเรื่องครอบครัว ตัวคุณกันเนี่ยคือเป็นลูกเมียน้อยแม่ก็เสียไปตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งสาเหตุก็มาจากคนในครอบครัวเนี่ยแหละแล้วที่มันทำให้ยิ่งหนักก็คือ คุณปู่อะรักคุณกันมากกว่าหลานคนอื่นๆทั้งๆที่เป็นลูกเมียน้อยอะไรเงี้ย ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นสาเหตุให้ทุกคนในครอบครัวตั้งป้อมรังเกียจคุณกัน แล้วก็คือทำแต่เรื่องไม่ดีใส่อะไรเงี้ยพูดจาไม่ดีคอยหาเรื่องนั่นนี่ ก็คืออยู่ในบ้านแบบไม่มีความสุขอะจนต้องหนีออกมามาอยู่ข้างนอกมาอยู่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ยคือเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกันเนี่ยไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครแล้วก็แบบรู้สึกว่าทุกคนในโลกแม่งเป็นศัตรูฉันไปหมดเลย คือจริงๆนางน่าสงสารมาก แต่พอมีชนินเข้ามาอย่างเงี้ยก็คือชนินคอยมาดูแลทำตัวอบอุ่นใส่แล้วคือด้วยความที่คุณกันอ่ะไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้มาก่อน มันก็เลยเริ่มเกิดเป็นความรักเว้ยตอนแรกแค่แบบยั่วชนินเฉยๆเพราะอยากแบบกวนอยากให้แบบอารมณ์เสียอะไรเงี้ยแต่อยู่ไปเรื่อยๆมันก็แบบ กลายเป็นความรักอะแก แต่คือในรายละเอียดอะนางก็เป็นคนน่ารักนะด้วยความที่แบบเป็นลูกคนเล็กแล้วก็แบบมีนิสัยเอาแต่ใจเวลามีเรื่องขัดใจหรืออะไรไม่ได้ดั่งใจเงี้ยนางก็จะหงุดหงิดงองแต่ชนินเอาอยู่จ้ะเอาอยู่ทุกสถานการณ์เก่งไหมล่ะพ่อพระเอกของฉันแล้วเรื่องเนี้ยที่เด็ดก็คือ NC อย่างที่เกริ่นไปคือใครสาย NC เราไม่เคยอ่านเรื่องนี้คือพลาดมากนึกดูนะ character ชนินที่แบบเอ้ยเป็นผู้ชายอบอุ่นคอยดูแลคุณการตามล้างตามเช็ดนั่นนี่แต่บนเตียงคือดุไม่ไหวดุมากแล้วเรียกคุณกันว่าเหมียวค่ะเหมียวค่ะ แกว่าไหวปะส่วนคุณกันอย่าคิดว่าจะยอมก็คือยั่วมากยั่วทั้งที่ทำงานทั้งบนเตียงคือแก มันแบบสมน้ำสมเนื้อมากฉันบอกเลยแนะนำว่าตอนอ่าน NC ให้เตรียมยาดมยาอมยาหม่องยาขมยาหอมไว้ด้วยนะคะจะเป็นลมฉันบอกเลยเรื่องนี้อ่านฟรีนะ